รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในช่วงโควิด องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก มีมาตรการป้องกันที่ดีนะครับ
ดูแลดีครับ แล้วก็เว้นระยะห่าง ก็ดีครับ คนไม่แออัด
รู้สึกว่าปลอดภัยอบอุ่น
คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เน้นย้ำปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดตามนโยบายของรัฐบาล โดยฝ่ายสวัสดิการสงเคราะห์ได้กำหนดแนวทางปรับการช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกเพื่อให้สอดคล้องกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีหน้าที่ให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า ทำให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวได้รับความเดือดร้อนแนวทางการช่วยเหลือขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกคือลดขั้นตอนการสงเคราะห์ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้สำหรับการลดขั้นตอนการสงเคราะห์ด้านสวัสดิการประกอบด้วย การเบิกเงินค่าประสบภัยพิบัติเราจะให้การสงเคราะห์ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับจากวันประสบภัยพิบัติค่ารักษาพยาบาลไม่เกินหนึ่งปีนับจากวันที่จ่ายเงินสงเคราะห์ กรณีถึงแก่ความตายเราจะให้การสงเคราะห์ไม่เกินหนึ่งปีนับจากวันตายซึ่งอันนี้เป็นตัวกำหนดเงื่อนไขเวลาในสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดนี้เราจะให้ทหารผ่านศึกส่งเอกสารมาทางไปรษณีย์นะคะ พร้อมกับบัญชีธนาคารที่จะให้โอนเงินเข้าเมื่อเราตรวจหลักฐานเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะโอนเงินให้กับทหารผ่านศึกนะคะ ต่อไปก็ด้านบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกนอกประจำการและบัตรประจำตัวครอบครัวทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่หนึ่ง หากหมดอายุผู้มีสิทธิ์ยังไม่ต้องเดินทางมาเปลี่ยนบัตรนะคะเพราะว่าเราจะให้การสงเคราะห์ได้นะคะและจะให้มาเปลี่ยนบัตรเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า เข้าสู่ภาวะปกติแล้วคือ ถึงให้มาเปลี่ยนบัตรได้ซึ่งจะได้เป็นข้อมูลปัจจุบันนะคะ แล้วก็สำหรับการฌาปนกิจสงเคราะห์ยื่นคำร้องผ่านทาง ไลน์แล้วก็ส่งเอกสารฉบับจริงมาทางไปรษณีย์เพื่อเราจะได้ขออนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือการฌาปนกิจสงเคราะห์ค่าพวงหรีดแล้วก็ค่าบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ
ก็ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดนี้นะครับฝ่ายสวัสดิการสงเคราะห์องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ก็ได้มีการจัดมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่สอง สาม สี่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับแล้วก็จะมีการสงเคราะห์ช่วยเหลือประเภทด้านอื่นอย่างเช่น นะครับการผ่อนผันการส่งชำระหนี้แล้วก็ยังมีการ มอบอาหารกล่องให้กับทหารผ่านศึกนอกประจำการและครอบครัวนะครับที่มาขอรับการสงเคราะห์ และ จุดบริการที่ One Stop Service แห่งนี้นะครับแล้วก็ยังมีการออกเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึก พร้อมมอบถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือให้กับทหารผ่านศึกที่ป่วยติดเตียงนะครับพร้อมทั้งนี้ก็จะไปเยี่ยมเยียนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารผ่านศึกที่ประสบภัยพิบัติครับในส่วนที่เพิ่มรายได้นะครับทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็ได้ปรับเพิ่มวงเงินสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย และก็ปรับเพิ่มมีเงินสินเชื่อเพื่อการสวัสดิการโดยมีเงินเลี้ยงชีพเป็นประกันในการชำระหนี้ นะครับทางส่วนภูมิภาคสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกตามภูมิลำเนาออกเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกที่พิการ เป็นผู้ป่วยติดเตียงซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ก็องค์การเป็นห่วงก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ในส่วนภูมิภาคที่ดูแลอยู่ดูแลได้ทั่วถึงครับ
ก็ผมอดีตอาสาสมัครทหารพรานธีรัตนารักษาวงศ์ครับ สังกัดกรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด จังหวัดนราธิวาสครับ วันนี้ผมมารับการช่วยเหลือเป็นค่าเดินทางครับ เป็นเงินช่วยเหลือครั้งคราว ครับ ก็ขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับ ที่ช่วยเหลือและดูแลครอบครัว พ่อแม่ลูกเมีย แล้วก็ ค่าเดินทางเงินช่วยเหลือครั้งคราว ค่ารักษาพยาบาล เขาจะดูแลให้เราหมดทุกอย่าง
ขอขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะ ในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ได้ช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ เบิกค่ารักษาพยาบาลให้ความช่วยเหลือ เบิกค่าเงินช่วยเหลือค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้